น้อง เรียกใครไม่รู้ อะไรน้องเผือก ตรงนี้หรือเปล่านะที่น้องเผือกเนี่ยบอกว่ามีแฝดอยู่ปะ ไม่เข้าใจนะ นี่ เผือก เผือก นี่ข้างในนี่เหรอ ใช่ไหม โอ้โห เป็นที่ร่างนี้ก็น่าจะอยู่อาศัยเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะ ไม่รู้ว่า น้องเผือกอยู่หรือเปล่าไอ้แฝดของน้องเผือกเนี่ยอยู่หรือเปล่านะ โหดูทางเข้าดิ ผมไม่รู้มันจะเข้าไปได้หรือเปล่า อยู่ข้างในหรือเปล่านะเดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูนะ ไม่มีใครอยู่นะ น้องเผือกอยู่ใครวะ อยู่ป่ะน้องเผือกอยู่ป่ะ อ๋อมีทางลงไปด้านล่างนู่นเลยนะ เดี๋ยวลองเข้าไปดู อยู่ข้างล่างหรือเปล่า สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับผมเอก AEK นะครับ ก็วันนี้ผมเนี่ยได้เดินทางขึ้นมากับน้องเผือกนะครับ ก็ผมเนี่ยตั้งใจจะขึ้นมาดู แฝดของน้องนะครับที่เล็กเนี่ยได้บอกผมว่าน้องเนี่ยมีน้องแฝดนะครับพี่ FC ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปกับน้องนะ น้องเผือกนะครับพี่ FC ก็ ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยมีเรื่องอะไรหรือเปล่ารีบขึ้นมาใหญ่เลยนะครับก็ลงเมื่อกี้ลงไปถึงบ้านแล้วก็ผมก็เลยรีบตามน้องขึ้นมานะก็พาผมรีบขึ้นมาผมก็เลยบอกให้รอก่อนนะผมเนี่ยตั้งใจจะ รีบขึ้นไปดูผมอยากจะเจอแฝดของน้องเหมือนกันนะเห็นว่าเล็กบอกว่าน่ารักเหมือนกันนะครับพี่ FC ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองขึ้นไปดูว่าจะเจอกับน้องแฝดของน้อง เผือกหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้ว่าเล็กเนี่ยตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ ก็โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวผมเนี่ยรีบเดินตามน้องเผือกเนี่ยเข้าไปก่อนนะเพราะว่าน้องเผือกผมต้องขึ้นผมตอนนี้ผมขึ้นมาใกล้ถึงแล้วนะ ขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วเดี๋ยวต้องเข้าไปหน่อยเนี่ยก็น่าจะถึงละโอเคครับพี่ FC ก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคไปน้องเผือกเนี่ยรีบใหญ่เลยนะ ดูดิ แต่ว่าน้องเผือกเนี่ยรีบขึ้นมาใหญ่เลยนะพี่ FC รีบเดินขึ้นมา ผมเนี่ย ต้องบอกให้รอก่อนนะ ทางอะไรไม่รู้นะ พาผมมุดมามั่วเลยนะเพื่อน ไปได้ปะเนี่ย เขา น่าจะถึงแล้วนะเห็นว่าเล็กบอกน่าจะอยู่แถวนี้แหละ น้อง เรียกใครไม่รู้ อะไรน้องเผือก ตรงนี้หรือเปล่านะที่น้องเผือกเนี่ยบอกว่ามีแฝดอยู่ปะ ไม่เข้าใจนะ นี่ เผือก เผือก นี่ข้างในนี่เหรอ ใช่ไหม โอ้โห เป็นที่ล่างนี้ก็น่าจะอยู่แต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะ ไม่รู้ว่า น้องเผือกอยู่หรือเปล่าไอ้แฝดของน้องเผือกเนี่ยอยู่หรือเปล่านะ โหดูทางเข้าดิ ผมไม่รู้มันจะเข้าไปได้หรือเปล่า อยู่ข้างในหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูนะ ไม่มีใครอยู่นะ น้องเผือกอยู่ใครวะ อยู่ป่ะน้องเผือกอยู่ป่ะ อ๋อมีทางลงไปด้านล่างนู่นเลยนะ ลองเข้าไปดู อยู่ข้างล่างหรือเปล่า ไม่รู้ว่าไปไหนนะ เพราะว่าน่าจะอยู่ที่นี่แหละเพราะว่าน่าจะอาศัยอยู่ตรงนี้ เป็นแฝดกันเห็นน้องเล็กบอกว่าน่าจะเป็นแฝดกันนะ ผมนี่ยังไม่แน่ใจเพราะผมยังไม่เจอนะ น้องเผือกตะโกนเรียกใหญ่เลยนะ ดูดิ น้องเผือกเขาตะโกนเรียกหาใหญ่เลย <coughs> มีเสียงไก่ป่าใกล้ๆนี่นะ พวกน้องอาจจะไปดักไก่ป่าหรือเปล่า ต้องออกตามหาดูนะพี่สิ ผมก็ไม่แน่เอ้ย นี่มีร่องรอยการเดินมาเนี่ย เฮ้ย ดูแล้วมีร่องรอยนะ เผือกนี่ เฮ้ย ใช่ไหม เดินไปนู่นเดินไปฝั่งนู้นหรือเปล่า นี่ ใช่ป่ะ นี่ด้วยเนี่ย หายไปไหนวะ <coughs> ไปลองเดินหาดูแถวนี้ก่อน ลองเพื่อลองหาเรียกดู มุดไปนู่นมาเพราะเห็นว่าตัวเล็ก มุดไปฝั่งนู้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนู่นนะ เพราะว่าผมเนี่ยน่าจะเข้าไปย่างตัวมันใหญ่นะ ตรงนี้ มาทางนี้มาทางนี้ หาดูกัน หายไปไหนวะ ทางนี้ทางตันหัวน่าจะมุดไปทางนู้นจริงๆนะ ว่าน่าจะมุดไปทางนู้นแหละ เพราะอันนี้เดินไปไม่ได้อยู่ละ มันเป็นร่องหินแบบนี้เลยนะ ผมว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นยุคของแบบ ไอ้นี่นะมีแค่จะมีคนทำไว้นะแบบนี้ แล้วแฝดของน้องเผือกเนี่ยอยู่ไหนไม่รู้นะ ต้องเดินไปดูฝั่งนู้นแล้ว เสียงก็ตะโกนเรียกใหญ่หาใหญ่เลยนะแต่ว่าเหมือนไม่มีเสียงตอบรับเลย ผมว่าน่าจะไปทางนี้แหละ เพราะเหมือนมีร่องรอยการเหยียบด้ำเนี่ยใบไม้แห้งเนี่ย เหมือนมีรอยเหยียบนะ ถามน้องว่าน้องชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าจะเรียกไงน้องเผือกก็ตะโกนไปหลายรอบแล้วเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าไปไหนนะ ผมก็คุยกับน้องเผือกเนี่ยไม่รู้เรื่องนะ คุยกับน้องเผือกก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่าจะ ถามยังไงเลยว่าน้องเนี่ยชอบไปไหนบ้างหรือเปล่าไปแถวเนี่ย ก็ ต้องกลับไปนั่งดูที่พักด้านที่พักก่อนนะเพราะงั้นก็ล่มๆอยู่ มาน้องเผือกกลับไปที่พักกันไป ตรงนี้ เดินไปไม่ถูกหรอเดินขึ้นมาถึงนี้ ผมเพิ่งเดินขึ้นมาถึงด้วยนะ ผมกำลังเหนื่อยๆเลย ไม่อยากจะ รอพักก่อนรอดูล่าๆก่อนนะว่า แฝดของน้องเผือกเนี่ย จะกลับมาหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าไปไหนนะแต่ว่าดูดิ มาดูที่อาศัยของพวกน้องกันนะดูดิ ไม่รู้อยู่ได้ยังไงนะ ดูดิ ดูดิมีร่องรอยกลางๆติดไฟด้วยนะ ดูดินะ ใช่ไหม มีคนมาติดไฟด้วยนะเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นของพวกน้องๆนะ แต่ว่าติดไฟเนี่ยผมว่า น้องน่าจะไม่อยู่กันแค่สองคนแน่ๆแหละ แต่ว่าเหมือนว่าจะรกร้างไปแล้ว เห็นแค่ว่าเล็กบอกว่ามีแค่แฝดของน้องนะ ถ้าพี่ FC ท่านไหนรู้ว่า แฝดของน้องชื่ออะไรเนี่ยบอกผมด้วยนะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเพราะว่าเห็นได้แค่เล็กบอกว่า น้องเผือกเนี่ยเหมือนมีฝาแฝดนะ ผมก็เห็นน้องเผือกลงไปก็เลยรีบ ให้น้องเผือกพาผมขึ้นมานะ ก็จริงๆจะถ่ายให้ดูด้วยนะตอนที่น้องเผือกเนี่ยลงไปถึงบ้านนะแต่ว่าผมเนี่ยรีบขึ้นมานะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายที่ลงไปนะ เห็นน้องเผือกเนี่ยพูดอะไรไม่รู้ว่าไม่ค่อยเข้าใจก็รีบพากันขึ้นมา เสียงเงียบเลยนะอยู่ข้างในเนี่ย ไม่รู้ว่าแฝดของน้องเผือกเนี่ยไปไหนนะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีพี่ดีเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าแฝดของน้องเผือกเนี่ยไปไหนแล้วก็ อยู่ส่วนไหนของป่านะ <coughs> แต่ว่าไม่เห็นร่องรอยการแบบทำอะไรกินนะไม่รู้ว่าพวกน้องๆเนี่ยกินอะไรกันนะอยู่ที่นี่ เพราะผมก็เข้ามาเนี่ยพยายามหามองแล้วที่จุดที่พวกน้องจะทำอะไรกินกันนะ ขนาดแม้แต่ขนสัตว์สักขนนี่ยังไม่เจอนะขนนกก็ไม่เจอนะ ไม่รู้ว่าพวกน้องเนี่ยกินอะไรกันแล้วก็อยู่ได้ยังไงนะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะพวกหญ้าพวกนี้รกร้างขึ้นมาหมดแล้วนะแห้งไปไหมแห้งลงมาเยอะเลย แต่ว่าผมเนี่ยสันนิษฐานน่าจะใช่นะน่าจะลงไปฝั่งด้านนู้นนะ เพราะว่ามันมีร่องรอยการเดินไปฝั่งนู้นอยู่นะ น่าจะเป็นพวกเด็กๆเนี่ยสามารถมุดไปได้นะฝั่งนู้นนะ ผมก็มุดไปไม่ได้ก็เลยไม่รู้จะไปทางไหนแต่ว่ากลับมาตั้งหลักก่อนเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเดินไปดูนะต้องอ้อมไปนะครับ ต้องอ้อมขึ้นไปฝั่งด้านบนด้านนู้นนะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะ พาน้องให้น้องเผือกพาผมเนี่ยเดินขึ้นไปข้างบนนู่นดีกว่านะลองขึ้นไปดูว่ามีร่องรอยของแฝดของน้องเผือกหรือเปล่า เผือก ไป มา นี่ ต้องเดินอ้อมไปฝั่งนู้นนะ โอ้โหอยู่ได้ไงไม่รู้ ทางเข้าก็ไม่ค่อยดี แคบจัดเลยนะ มาน้องเผือกมา น้องเผือกเนี่ยถ้าพูดคำว่ามามาเนี่ยก็เข้าใจนะว่าให้รีบเดินทางต่ออย่างนี้นะ ผมก็พยายามสอนว่าถ้าพูดว่ามามาเนี่ยเขาก็จะรู้เลยนะ ถ้าได้ยินอย่างเงี้ยเขาก็รีบเดินมาเลย ผมว่าน้องเนี่ยไม่ใช่เป็นน้องเนี่ยไม่เคยได้ยินเสียงคนพูดมากกว่านะ น้องเลยเป็นแบบนี้นะ ผมใช้ทัน โอเคครับพี่เดี๋ยวผมเนี่ยรีบเดิน ทางขึ้นไปต่อดีกว่านะ ไป มาขึ้นมา ก็ผมกับน้องเผือกเนี่ยเดินอ้อมขึ้นมาแล้วนะอยู่ฝั่งด้านล่างนู้นนะ ก็เดี๋ยว ลองเดินเข้าไปดูฝั่งด้านนี้นะเผื่อว่า ใส่ของน้องเผือกก็จะขึ้นมาฝั่งนี้นะ ร่องแล้วนะ รูเบลเลอร์เลยนะ ดูดิเป็นหลุมใหญ่เลยนะ ที่เมื่อกี้เนี่ยผมดูทะลุฝั่งนู้นน่าจะอยู่ฝั่งด้านล่างนู้นนะเดี๋ยวจะลองเดินไปดูนะว่ามีร่องรอยของ น้องเขาหรือเปล่านะ นี่ เผือกก็น่าจะรู้ทาง เมื่อกี้จะพาผมมุดมาฝั่งนั้นนะแต่ว่าผมเนี่ยไม่มุดนะเผือกก็เลยพาผมเดินอ้อมมา เฮ้ยเผือก เนี่ยเมื่อกี้น่าจะเหมือนน่าจะรู้ทะลุมาทางนี้แหละ เฮ้ยแต่ว่าเผือกมันน่าจะรู้ทางหรือเปล่า พาผมเดินลงมาละ ชอบเล่นไปชอบเล่นกันตรงไหนไปดูดิ เผือกน่าจะรู้นะว่าชอบ พากันมาตรงไหนนะก็เลย น่าจะแถวนี้ผมว่าน่าจะเป็นแถวนี้แหละดูดิ เหมือนจะเป็นที่แบบน่าจะเล่นกันได้นะ ผมว่าน่าจะแถวนี้แหละ ฮะ ทำไม น้องจะพาดูดิ เผือกเรียกใครไม่รู้นะ แถวนี้หรือเปล่า ผมว่าน่าจะตรงนี้ที่น้องเนี่ยชอบมานั่งเล่นกันนะ เออเออเออ ทางไหน ผมก็ไม่รู้จะเรียกนะ เผื่อก็น่าจะไม่มีแรงเรียกก็ อ๋อนี่ทางนี้นะ นี่พี่สิ น่าจะตรงนี้ที่ทะลุมาเนี่ยน่าจะอยู่ข้างในนู้นเลยนะโหเดินอ้อมมาไกลมากเลยนะ แต่ว่าจะ เดินอ้อมกันมาไกลเหมือนกันนะ ผมกับน้องเผือกเนี่ยเดินอ้อมจากแต่ตรงนี้นะเดินขึ้นมาข้างบนนี่เลย เดินทะลุอ้อมมาฝั่งนี้นะดูดิ โหไกลใช่ไหมเลย คิดว่าใกล้ๆเองนะ นี่ แค่ตรงนี้เองนะพี่สินะ อยู่แค่ตรงนี้เองนะเมื่อกี้ โหเดินอ้อมมาไกลเหมือนกันนะ ไม่เจอเลยนะแต่ว่าผมคิดว่าพวกน้องเนี่ยน่าจะมาเล่นกันตรงนี้ได้เห็นเพราะเผือกชี้มาตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะ เฮ้ย ที่นี่เงียบสงบมากเลยนะพี่เงียบ เงียบสงบจริงๆนะตรงนี้ เผือกก็พยายามตะโกนหานะ เอาไงกันดีนะ ไอ้เดี๋ยวเราเผือก ไม่นี่เดี๋ยวผมจะพาน้องเผือกเนี่ยเดินทะลุไปฝั่งนู้นเลยนะเราจะเดินกลับไปมุดกลับไปฝั่งนู้นกัน เดี๋ยวลองกลับไปดูเผื่อน้องเนี่ยตอนระหว่างเราเดินอ้อมเนี่ยอาจจะกลับไปที่พักแล้วก็ได้นะ เพราะว่าเดินทะลุมาเนี่ยเหมือนว่าตรงนี้น่าจะ มานั่งเล่นตรงนี้ได้เลยนะ แต่ว่าผมสันนิษฐานว่าน่าจะมุดไม้ได้แบบนี้ น่าจะ เผือกน้องแฝดของเผือกนี่น่าจะกลับไปแล้ว เผือกน่าจะมุดได้นะเพราะว่า น่าจะเป็นที่ของน้องเผือกด้วย เผือกน่าจะรู้วิธีการไปนะ ขอบใจมากน้องเผือกโอ้โหดูดิ ต้นหนามนั่นเนี่ย ไปเผือกเดินไปก่อนไป ดูดิต้นเผือกเนี่ยจับต้นหนามให้ผมด้วยนะ อุ้ย ต้นหนามเยอะมากเลยนะ ขอบใจมากเผือก เผือกเขาพยายาม หักกิ่งไม้ออกให้ผมนะ นี่นะ เดินทะลุกลับมาฝั่งนี้นะพี่สิ ให้เผือกฮูฮูฮู ฮู ตะโกนหาดูดิฮูฮู ฮูอยู่ไหนวะ กลับมาแล้วป่ะ ไม่รู้หายไปไหน ไป ผมกลับไปพักก่อนเดินอ้อมมาไกลเหมือนกันดีถ้ากลับมาฝั่งทางเมื่อกี้เนี่ย น่าจะเหนื่อยกว่านี้นะ นี่ก็จริงๆที่ว่า เราทะลุกลับมาได้นะ จริงๆผมคิดว่าน่าจะมีแค่เด็กที่จะเดินทะลุมาฝั่งนี้ได้นะ ว่าน้องเผือกพามาเนี่ยก็ต้องขอบใจน้องเผือกที่ว่า ดึงหนามออกให้นะไม่งั้นต้องเดินอ้อมไกลเลย ไม่รู้ว่าแฝดน้องเผือกเนี่ยจะหายไปไหนนะ เผือกก็พยายามตะโกนหาตลอดทางแล้ว ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะ ผมเนี่ยอยากเจอจริงๆนะพี่ตี แต่ว่าเล็กบอกน่าจะอยู่ที่นี่นะแต่ว่าไม่รู้อยู่ทางไหนเผือกก็พยายามพาผมเดินหาเต็มที่แล้ว พาน้องเผือก กลับดีกว่า ไม่รู้ว่ามีอันตรายแถวนี้หรือเปล่า อยู่น้องของแฝดของน้องเผือกเนี่ยก็หายไปเลยนะ โอ้ดูดิเขาทำแบบดีเหมือนกันนะ ดูดิเขาเอาแบบไม้เสาหลักเนี่ยค้ำเอาไว้เลยนะแค่อันเดียวคือว่าอยู่เลยนะ ไป แต่ผมเนี่ยต้องขอพาน้องเผือกเนี่ยออกจากที่นี้ก่อนดีกว่า ไม่รู้ว่าน้องเผือกเนี่ยจะ ตามหาแฝดของเขาก่อนต่อหรือเปล่าแต่ว่า ผมว่าจะพาน้องเผือกกลับดีกว่านะ เพราะว่าไม่เจอเลยเดินอ้อมมา2 รอบแล้วเนี่ย ไปเจอกันข้างนอกนะพี่ตีไป ก็โอเคครับพี่ตีตอนนี้ผมกับน้องเผือกเนี่ยก็ เดินทางลงมาก็ได้ไกลแล้วนะครับตอนนี้ก็ลงมาใกล้ถึงตีนเขาละ ก็อยากจะเจอแฝดของน้องเผือกเหมือนกันนะแต่ว่าไม่เจอนะ ตอนนี้พาเผือกกลับไปหาเล็กก่อนเพราะว่า อยากจะให้เล็กเนี่ย ไปกลับไปคุยกันเล็กก่อนว่าจะเอาไงนะเพราะว่าผมขึ้นมาแล้วผมเนี่ยไม่เจอแฝดนะผมก็กลัวน้องจะเป็นอันตรายคนนะ ผมเลยเรียกลงมาจริงๆน้องไม่อยากจะลงมาเลยนะพี่ตี ผมก็พยายามเรียกลงมานะ ไม่อยากให้อยู่คนเดียวเดี๋ยวค่อยกลับไปคุยกับพวก น้องๆกันอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวพวกน้องๆเนี่ยจะขึ้นมา อยากจะขึ้นมาเจอน้องแฝดเหมือนกันนะ แฝดของน้องเผือกนะเห็นว่าน่าจะเล็กน่าจะเป็นแฝดกันหรือไม่ก็พี่น้องกันนี่แหละ แต่ว่าเห็นเลยว่าน่าจะเป็นแฝด ก็โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวผมเนี่ยต้องขอตัวเดินทางกลับต่อนะเดี๋ยวพาน้องกลับไปหาน้ำหาท่าอะไรกินก่อนนะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับพี่ FC จริงๆเราขึ้นมาเนี่ยเราอยากจะพาแฝดของน้องเผือกเนี่ยกลับไปด้วยกันนะแต่ว่ากลับมาขึ้นมาเนี่ยไม่เจอครับไม่เป็นไร โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวสำหรับคลิปเนี่ยผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับก็ขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องเผือกเนี่ยช่วยกันตามหา แฝดของน้องด้วยนะโอเคครับสวัสดีครับ